คนละครึ่งโฉมใหม่ รัฐบาลอนุทินใจป้ำปรับสัดส่วน 60-40 เสียงตอบล้นหลามสำหรับการเปิดแนวคิดนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ในการนำนโยบายคนละครึ่งมาปัดฝุ่น หวังกระตุ้นการใช้จ่าย โดยนายกอนุทินเตรียมนำนโยบายยุครัฐบาลลุงตู่มาต่อยอด พร้อมอัปเกรดให้ตอบโจทย์ประชาชนมากขึ้น โดยการปรับสัดส่วนรัฐจ่าย 60 ประชาชนจ่าย 40 โดยการเปลี่ยนสัดส่วนการสนับสนุนจะมีเฉพาะในกลุ่มผู้เสียภาษี ขณะที่ประชาชนทั่วไปที่ไม่อยู่ในระบบภาษีจะยังคงได้รับสิทธิ์ 50-50 ตามเดิม นายกอนุทินย้ำไม่ได้มุ่งลอกเลียนแบบนโยบายของพรรคการเมืองใด แต่รัฐบาลยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก
ทำไมต้องคนละครึ่งครับ ถ้า มันไม่กระทบเรื่องวินัยทางการเงิน แล้วก็สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ แต่ว่าเราอาจจะออกไปในรูป incentive นะครับ 60-40 อาจจะเช่นออกมาในรูปของผู้ที่เสียภาษีอาจจะผู้ที่เสียภาษีก็เป็น incentive แต่ว่าถ้าเป็นประชาชนทั่วไปไม่ได้เสียภาษีอะไร แล้วก็คนละครึ่งไป อันนี้เป็นไอเดียที่ท่านนำเสนอมาผม ก็ปิ๊งนะ
แสดงว่าต้องทันในกรอบระยะเวลา4 เดือนแน่นอน
ทันสิทันสิตอนเช้าท่านก็โทรมาท่านบอก พี่ครับเงินมีพูดง่ายๆกระเป๋ายังตรงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ทำได้
สำหรับแนวคิดเพิ่มสัดส่วนการสนับสนุนในโครงการคนละครึ่ง ถือเป็นไอเดียที่นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศว่าที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง โดยนายกรัฐมนตรีเห็นด้วย และสั่งไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมในประเด็นข้อกฎหมาย และต้องไม่กระทบวินัยการเงินการคลัง รัฐบาลมั่นใจว่าโครงการจะเดินหน้าได้ภายในกรอบเวลา 4 เดือน